เอา หมอตาล จัดช็อตให้รอบเย็นครับเหมือนผมเมื่อวานเลยครับเมื่อวานผมก็เที่ยวสุดท้าย ทิ้งทวน เดี๋ยว ตาลเดี๋ยวให้อาร์มถอยตูดดันให้
เราจะได้พื้นเราดึงอย่างเดียว
ฮะ ไม่นี่ให้มันลงไปนี่ลงไปนี่แล้วก็เดินหัวไปนู่นแล้วก็ถอย
เราถอยมาดีเรา
ได้อยู่ถอยตูดรถหนักอะถอยตูดดันเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
เจ็บที่มันจะไปเป็น
เนี่ยมันตกลงไปเป็นบักเนี่ย โอ้ยเผามันติด เผามันติดเผามันติด โอ้ ทำไมมันลงเป็นแบบนี้เลยอ่ะ โยกถอยได้ไหม เผาติดแล้วนู่นอ่ะ เผา ดีดเอาดีดเอาขึ้นเลย ใช่ <laughs> ลงแบบ
เป็นล็อกโลเลย
ลงคู่เลยอ่ะล็อกไว้เลย แล้วมีใครบอกแกไหมนี่ บีบแต่เรียกหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ก็ จมเมื่อวานผมเป็นคนปิดท้าย ในการจม เอ๊ยเยอะเย้ยเยอะเย้ย
หมดแรง
<laughs> เอ้ย
เดินหนักด้วยแล้ว มันลงล็อกโลได้ไงวะ
ไม่หันเร็วที่ถ้าแบบโค้งหน่อยได้อยู่เพราะว่าตรงนี้พี่ยังไม่กล้าลงเลย ตอนนี้ก็ล็อกไว้2ล้อเลยครับ
เอาไว้แล้วหน่อยดิ น้ำตัวเล็ก
<laughs> น้ำเกิดเล็ก <laughs>
น้ำคนเล็กอย่างเงี้ย
โอ้พนักงานแจกตัวไป
อื่นคงบ่ได้มาดอก
ฮะ
อื่นคงบ่ได้มาดอก
เป็นยังอ่ะ
ไปโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนเปิดแล้วบ่
เรียน
โอ้
เด็กค่อยได้มาวันเสาร์
ลูกพี่เลยเหงาเลยวันนี้
มาหาเพิ่นอยู่ตอนแรก
เจ้าอามเข้าไปเทนู่นครับ อย่าจมเด้ออย่าจมเด้ออยู่ลึกเด้อ
เอาแท้คำนั้นนะโอ้ยเสียกับพึ่งดินแล้ว
นี่ครับท่าสวยครับ หมอตาล นั่งดูรถตัวเองครับ <laughs>
เที่ยวแรก
วันนี้ใช่วันนี้ตาลนี่จมเที่ยวแรกเลยครับ แต่ผมสอง วันนี้ผมจมไป2รอบ รอบแรกนี่ ตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวรอหน่วยกู้ชีพครับมาแล้ว เดี๋ยวช่วยกันดีดเอาครับดีดเอา สายพานผมก็ร้องเยียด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 อยู่ไง
รันเบนออกมามัดไปเลย
ดูจานชายครับ นี่ มาอย่างนี้เลย ลงมาเลย เอาไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาลงนั่นน่ะเอาไว้นั่นแหละ เอาแล้วใครขับรถเท่าแก่บ่ ขับแมคโครไหมเท่าแก่บ่ เอาผานไถมาค้ำเลยยกเลย เดียดเดียดเดียดดีดเอาดีดเอา ไปตานไปขึ้นรถ พอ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  ไปไปขึ้น ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
เดินที่ไหนตรงนี้แหละ
แน่นั่นแหละถ้ามานั่นน่ะ แล้วดีดครับดีด
ก่อนที่จะเลิกงานก็ต้องมี
จม แพ็คคู่เขาเรียกจมแพ็คคู่ทั้งสองข้างไงจมพร้อมกันเลยหล่นบ๊อบลงไปเลย ลงไปในร่องไอ้นี่ไง ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ใส่เกียร์ ไปไปไปพอพอ ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวยางระเบิด โอ้ทิ่มยางเนาะ พี่หักล้อมาทั้งพี่ หักล้อมาทั้งนี้ เดี๋ยวมันไอ้นี่พอเดี๋ยว เสียบเข้ามาพี่เสียบเข้ามาเสียบก่อนเสียบก่อน หักล้อมาทั้งนี้ละเสียบมากลางๆเลย มามา มาพอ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  ตามยก พอลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงลง พี่ถอยหน่อยนึงพอเดี๋ยว ถอยหน่อยนึงถอยหน่อยนึง พอพอเอายกยก ยกมือ ยกมือ ใส่เกียร์ ง่ายไหมล่ะ
เอ้ย โอ้ยถ้า ไอ้รถอยู่แต่ก่อนไม่ต้องขับหรอกถ้าจมอย่างเงี้ย
เนี่ย ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ยก
โอ้จันชายครับ ข้าวปลาไม่กินด้วยวันนี้ครับจันชาย ไม่รู้ว่า งอนใครหรือเปล่า เขารอมากินข้าวก็ไม่มาสักที
งอนอะไรเสบียงเต็มหน้ารถเลย
โอ้นี่เขาเรียกว่าแอบกินคนเดียว
ไม่ เจนุชเขาออกไปข้างนอก ขาเข้ามาเขาซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากเต็มเลย
โอ้ จานชายแอบกินคนเดียวครับวันนี้ครับไม่ยอมเอามาให้ทีมงานกินด้วยเลย
มีอะไรล่ะ สาคูสอง
ไหนขนมไหนขนมไหนขนม
นะเจตินกินหมดแล้วเจตินตอนเย็นเจตินมาโอ้ขนมอะไรกินด้วยครับว่ะ
อยู่ไหนขนม เออ ตายเลย ตายเลยไอ้บอยมาด้วยไม่ได้กินเลย
หิวข้าวเลยเนี่ย
งู
ไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ครับ อยากวิ่งงานแล้วครับนี่ เห็นเขาวิ่งนั่งทำตาปิบๆเลย โอ้ยตังโอ้ยตัง
เดี๋ยวก็ได้วิ่ง
วิ่งเลยผมไม่ได้นี่หรอกไม่ได้ซีเรียสครับ
นี่ครับ เฮียบอยครับ
เดี๋ยวก็ได้วิ่ง
วันนี้ฝั่งนู้น เฟืองสวิงแตกครับต้องจอด
เสร็จแล้ว
แล้ววิ่งถึงไหนแล้ว เอาดินจากตรงไหนไปเท อะ
สอง
เดี๋ยว นี่ครับ เบาเบาลูกเพ่เบาเบาถอยเบาหน่อย
รถแรงเบาไม่ได้
เร่งเร่โอ้ยคนโบกทางนี้ โอ้ย ไป ไปเลย ไปเลยนะไม่ใช่เพชรบูรณ์ไป เจ้าอามครับยามเย็นครับผมพี่น้องครับ อ่ะกลับเข้าแคมป์ กลับเข้าเพิงพัก อันนี้ปั๊มมันมีปัญหาปั๊มยกมันมีปัญหา ยกได้ช้าเห็นไหม เอายกล้อเลย ไอ้ซีลปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มยกกระบอกมันรั่วครับคันนี้มันก็เลย ยกปั๊มได้ช้าครับ โอ้เมื่อก่อนนี้ยกปื๊ดยกปื๊ดเลยคันนี้ ไป กลับ ที่จริงถ้าดินแข็งๆนี่ได้สองสั่นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปถอดลูกลอกออกมาอัดจระบีครับ ลองใหญ่ละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาได้แล้ว2,000
ฮะ
ค่าถ่ายคลิป
ได้แล้ว <laughs>
แล้วได้กี่บาทพี่ถ่ายคลิปเลย
อ่ะ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ